สวัสดีครับ เปิดตัวที่บ้านนาดบ้านกลางครับวันนี้ตลาดบ้านนาดเนาะตลาดลาวครับ แดดกำลังขึ้น7:30ครับวันนี้ ไปกะลุง10 แสนพามาเลาะตลาดครับโอ้บรรยากาศคักอยู่นะครับวันนี้ ครับ กำลังมาครับถ้าพี่น้อง ทางฝั่งลาวเข้ามาครับ วันนี้ครับเป็นยังบ่มาครับ8 โมงครับ ยายเป็นขาย โอ้เป็นขายข่า
จ้า
ขายข่าขายบักหุ่งเนาะ บักหุ่ง
ทานไม่หมดก็เก็บ
ทางนี้
มือมือมือ
โอ้ดอกแค
ก็หมุน
ครับกองดอกแคมัน
ดอกแค10 บาท10 บาทเลยค่ะ
กล้วยครับกล้วยดิบ มักซีดาก็มีครับ ไอ้หมักเนี่ยคือ หมักข้าวบ่
อันนี้เป็นสาวรสค่ะ
โอ้หมักสับปะรด
สาวรส
อ๋อ เออมีสับปะรดมีฮอทดอกไม้อยู่ได้ครับ
ดอกพุมณี
ขาย ขายดอกมงดอกไม้ครับ
ตะไคร้10 บาทตอง10 บาท
ลูกเตยใบตอง ข้าว ปีเพิ่นขุดมาครับ กล้วยอ่อนก็มีครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ริมฝั่งโขง บริเวณบ้านนาดครับ ถึงทางพุ่นก็จะเป็นเมืองบ้านปากเป่งครับทางฝั่งลาวครับเป็นเรือลาวกำลังมาอยู่โน่นไกลๆครับ เรือลาวกำลังมาครับ ผักกัน
หมากลูกเดือยจ้า
มักเดือยเนาะ
จ้า
มัดเท่าใด
มัดละ10 บาทจ้า ผักกาดมัดละ5
ครับมักเดือยโอ้มีขายฮอทดอกวันนี้เนาะ ไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิเกี่ยวข้าวแล้วก็มาเด้อครับ ซื้อตอกไปมัดข้าวเนาะ สิฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วครับ นี่ยายเพิ่นก็ขาย ผักบุ้ง
เจ้าบ่มา ผักบุ้งธรรมชาตินะจ้า
ครับ ธรรมชาติเลยได้นี่เนาะ ครับ ผักบุ้งผักเบิ้งมีกล้วยครับ
ละ ได้เพียงนี้ มากจังบาท
มักถั่ว
ไม่ยาย
ครับ
ยายให้กล่องละ10 บาทยาย ยายบาทนะ อยากได้อันนึงบ่ 5 บาท สองกล่อง15มาเลย โอ้บ่ได้ไม่ได้
แม่จะได้อันน้อยนี่จังบาทนี่นะ
เอา
5 บาทเนาะ
หน่วยเดียวเพิ่นก็ขายเนาะ <laughs> อยากได้หน่อยก็ขายหน่อย หน่วยเดียวสองหน่วยก็ขายครับบวบ ผัก ยายไปขายผักครับผัก อีตู
เออขึ้นมาเป็นจ้า กินสดๆ
ผักละงามๆเนาะ โอ้หมก
หมกปลาโจกจ้าส้มปลาจ่อมจ้าหมกหน่อไม้ยางละ10บ่มีจ้ะ
มีหมกปลาโจกครับ หมกปลาโจกมีจ่อมปลาย หมก
ปลาจ่อมจ้าส้มปลาจ่อม10 บาท
สปลาจ่อม
ไม่เหม็นไม่คาวรับรองจ้า แกงคืนนี่จ้ะนี่ได้บริตัวนี่ซีมเลยนี่
<laughs> รับรองรับรอง โหเพิ่นมีให้ซีมพร้อมได้ครับ <laughs> อ๋อปลาเพิ่นขายกล้วยขายกล้วยขายปลี
จ้า
เอาบัตรเมื่อแล้วจังมาแวะเพิ่น ซื้อบ่หมดก่อนบ่ฮึ
เดเมิดโอ้ยบ่เมิดยัง
<laughs> ปลาทูมัน
ครับ
ตัวละ35 3ตัว100
ครับผม
อ๋อ
เฮ็ดเองนะครับนี่
เฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเมื่อวานนี่ครับ
บ่
ตากใส่มุ้งไว้อย่างดี
อ้าวโอ้แต่พอจะเกลี้ยงเลยสวยอยู่เนาะ ปลาทูมันมาทีนี้ก็หนังครับหนังสดสด หากไอเฮ็ดใหญ่
บ่ค่ะอันเขาอบไว้มัน
เขาอบไว้เนาะ
มีโทรมาส่งตลอดมันไม่ทัน แต่ไปทานผู้ว่านี่เบิดสี่อ่ะ
ครับผักขะผักเถอะ
ซื้อมาใส่ตู้เย็น บ่เปื่อยเลยค่ะเด้อค่ะมีซื้อใส่ตู้เย็นเพราะว่าบ่ได้ซีด ผักหวานไปตั้งหลายมันเหลือ
โอ้ไข่หน่อไม้
แซ่บแกงนี่
อันกิ่งคือจังอันนะ นี่โอ้ผักขะเนาะ
จ้ากุปะคะ
ตอนบ่
จ้า
โอ้ผักขะตอนหมักลิ้นไม้เนาะ
จ้า 10 บาทจ้าดิ้นไม้ก็10 บาทจ้า
10 บาท10 บาท
จ้า
ผักขะก็เมื่อปลูกก็ได้
จ้า
เออ
พอดีคู่กับแกงหน่อไม้นะครับ
จะเอาจากอันนี่
ครับ
จาน
เดี๋ยวจักจาน
เอาตัวนี้ครับตัวนี้
เพิ่นขายจะได้อันโนนหวายเพิ่นนี่เนาะ
จานละ50 บาทจ้า
จานละ50 บาท
เออแถมดอกนา
เพิ่นสิแถมถุงบ่
พอแล้วแถมหวาย
โอ้แถมหวาย
แถมใบตอง
บ่แถมตองก็ได้
<laughs> ใบ โอ้ใบตองก็บ่แถมเอ่
บ
อ โอ้เพิ่นจกให้อยู่ได้พุ่นเป็นกำ กำเด็กน้อยได้ <laughs> อันไหวป้าบ่หรือไหวปู่
ตามนอ
จ้าไหวป้าจ้า
เฮานะ ไหวบ้านเฮานี่บ่
จ้า
มากาฬสินธุ์นะมาไกลนะ
อ๋อ โอ้มาแต่ไกล
ลูกส่งมาให้
อ๋อ
ส่งมาขายโดยเฉพาะ
ลูก
10 โลเพิ่นส่งมาวาน
ว่าเพิ่น
ยังเหลืออยู่จ้า
ส่งแล้วก็ส่งเงินกลับคืนอีกบ่
50จ้า
เรายังบ่ได้ยุบขึ้นว่ามันมาสั่งก่อน
เอ้ามีน้ำร้อนขายพร้อมดิ โอ้เพิ่นส่งกาแฟขายเนาะ หมกปลาหมกเปอร์ครับ คนนะครับทางล่างมันได้ยินเสียงเรือมาแล้วครับ เสียงเรือบึมบึมมาแล้วครับ หมักไอ้มะขามป้อมหมักสมอ หมักบก ตักกะแตน หอย หอยเห็ดไหว หอย โอ้ ปูแดง หอย ปูแดง ตัวใหญ่เนาะ ขายปู ขายปู โอ้ เบิ่ง กุ้งก็คั่วมาเรียบร้อย
ที่หน้ากระเมิด
เอียนเพิ่น เอียนครับ เอียนละกบ
เอียนมาทางแบบ
ปูใหญ่
ได้ถุงคือข่อยนะบ่เปรี้ยว
ครับ ทางนี้ก็เป็นตลาดไอ้ที่คนไทยเอามาขายท่าครับ แต่พี่น้องลาวเขาก็ได้มาเที่ยวมากินนะครับ ตอนนี้ก็ลูกชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่จัมโบ้ค่ะ
ชิ้นใหญ่
ย่างเตาถ่านนะคะ
ครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เนาะ
ค่ะ ใหญ่คือคนขายเลยค่ะ
คนขายก็ใหญ่
ค่ะ
ครับ ผมเพิ่นปิ้งให้ หอมเนาะ ปิ้งเตาถ่านเนาะ
ค่ะ ปิ้งเตาถ่าน มีหมูมีเนื้อนะคะ
ครับ ไม้เท่าไหร่ไหมคะ
ไม้ละ 10 บาทค่ะ
ไม้ละ 10 บาท มา
แม่น
ไม้เดียวก็อิ่มแล้วครับ หน่วยบักใหญ่แล้วครับ
แม่นค่ะ
นี่เพิ่น
ขายเอาหน้า ขายเอาหน้า
<laughs> หอมๆ เลยครับ ลูกชิ้นครับ โอ้ย กรอบๆ เลย ย่างมาก็ได้กินแล้วครับ หอมขึ้นทวน
ค่ะ
ลูกชิ้นยักษ์ เพราะฉะนั้นเขา ทางนี้เขามาจบ
อย่าถามนะว่ามาอย่าง
ทางนี้มาลุ้น มาลุ้นพี่น้องลาวกำลังขึ้นมาครับ โอ้ มา พากันมาจอบเบิ่งหยังเนาะนี่ โอ้
เรือเทียบพาย
<laughs> นึกว่ามาจอบเบิ่งผู้สาวอาบน้ำได้ดินี่ <laughs> พากันท่าเรือขึ้นอยู่เนาะ อะไร
ป้าแห้งแล้วเหรอ
อันนั้นผ่านเนื้อผ่านเอาหน่อยแม่ เออ เนื้อผ่านแห้งนะ
บ่ ซี้นแห้งครับ
หัวจักเนาะ
หม่ำ
หม่ำเนื้อน้ำ
หม่ำ หม่ำพาน
อันนี้ก็พวงละ
คือดังคักแท้เนาะ
อันนี้หม่ำงัว
หม่ำงัวสิ
จ้า ตัวนี้เป็นฟาน
บ่ โอ้ อันแปะๆ นี่
แปะๆ นี่ฟาน
โอ้
มันละ 20 แม่ 3 มัน 50 อันนั้นก็ได้
เนื้อแดดเดียวก็มี
เออเนื้อเด็ดเดียว ช่วง
ส่วน ครับ
หมูป่าอันนี้บับพานอันนี้
อืม หากินยากเด้อ
ยากอะไร เอาบ่แม่3,050
ครับ ครับหนังเค็มยายยำได้อยู่บ่ ผมจะอยากยอมเลยได้
เอาแบงค์ร้อยแล้วเรามีทอนอยู่ดอกเราขายได้เลย
ตอนนี้ก็ ถ้า พี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นยังบ่ให้ขึ้นครับยังบ่ฮอด8 โมง อ้าวยังบ่ฮอดเวลาขึ้นเลยนี่เนาะ อ้าวถ้าจักหน่อยถ้าจักหน่อยพุ่น แม่ค้าอยากขึ้นมาแล้วครับสู้นิ้วสู้มือแล้ว
ครึ่งโลมันเท่าไหร่ ขอโทษค่ะขอโทษ
หมกนี้ลูกค้าหลายๆครับ กำลังซื้อจนมักจะเป็นปลาปูครับ ซื้อปลาซื้อปูครับเมื่อมันครับมันกำลังหุ้มกันเลยครับ ครับ ก็ครับ มีปูมีกบมีหน่อไม้ครับ
150ครึ่งโลครึ่งโล
โอ้ครับขายดีครับแม่ค้าก็ใส่ถุงนำบ่ทันเนาะ จักสิขายปลาจักสิขายปูแม่ค้าก็ได้ <laughs> เอามาหลายมันขายผู้เดียวเนาะ
เอาอันนั้นขึ้นมาจากเอานี่
เอา ครับ
ไปนะคะ
กบมัน ตอนนี้ขายดีครับ ขายจนเหือดแตกเหือดแตนไม่ค้ากันทุกคน <laughs> ไม่ค้ากันจนฮ้อน
เออโนยตากมืดยาม